안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน และก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆ ที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับสำหรับในคลิปนี้เราก็จะมาพูดถึงคลิปเต้นนะครับ คลิปเต้นที่มียอดวิวเนี่ยมากมายเลยในตอนนี้ก็ทำสถิติใหม่อีกแล้วนะครับกับ How You Like That How You Like That นะครับแบบ Dance Performance นั่นเอง ในตอนนี้นะครับคลิป Dance Performance Video ของ How You Like That นั้นมียอดวิวทะลุ 1.2 billion views on YouTube ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นคลิปเต้นที่เกินไปมากเกินปุยมุ้ยจริง ๆ เลย ไม่ว่าจะมีอะไรออกมานะครับ คลิปเต้นคลิปนี้ของ Blackpink กับ How You Like That เนี่ยก็ยังคงเป็นตำนาน และก็ยังคงสร้างตำนานบทใหม่ต่อไปเรื่อยๆนะครับ เรียกได้ว่าแซงหน้า MV ตัวเต็มไปกันแล้วทำเอา Blink หลายๆคนเนี่ยที่คอยเชียร์หรือว่าอยู่ทีมเชียร์ MV ตัวเต็มนะครับ เจ็บอกเจ็บใจกันไปก่อนหน้านี้แล้ว แต่ว่า Blink ที่คอยเชียร์หรือว่าอยู่ทีมฝั่งคลิปเต้นนะครับก็ดีใจเฮฮากันมากๆ ออกมาขิงออกมาอะไรกันต่างๆ อย่างมากมายนะครับ แต่ในความเป็นจริงแล้วไม่ว่า Blink ที่จะอยู่ฝั่งคลิปเต้นหรือว่า Blink ที่จะอยู่ฝั่ง MV ตัวเต็มนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงนะครับ Blink เหล่านั้นเนี่ยก็คือ Blink คนเดียวกันเป็นคนคนเดียวกันอยู่ในด้อมเดียวกัน แล้วก็ปั่นวิวให้ทั้ง 2 คลิปวิดีโอเหมือนกันอยู่ดีนะครับ ในตอนนี้นะครับ MV ตัวเต็มของ How You Like That นั้นมียอดวิวอยู่ที่ 1.1 billion view นะครับใน YouTube แต่ว่าคลิปเต้นนั้นเนี่ย Dance Performance Video นะครับมียอดวิวอยู่ที่ 1.2 billion view ห่างกันเพียงแค่เอื้อมมือเท่านั้นนะครับ แต่มันก็ดูแสนไกล ยังไงเนี่ยใครที่เชียร์ทีมไหนในตอนนี้นะครับก็รีบไปปั่นวิวให้กับคลิปวิดีโอนั้น มาทำให้ MV ตัวเต็มของ How You Like That นั้นกลับมาพังงาดค้ำฟ้าอีกครั้งนะครับแซงหน้าคลิปเต้นไปให้ได้ แต่ถ้าหากใครที่เป็น Blink ที่อยู่ฝั่งคลิปเต้นก็อย่าลืมนะครับมาปั่นวิวหนี MV ตัวเต็มไปด้วยกัน หรือว่าใครเชียร์ทีมไหนนะครับก็ไปปั่นวิวให้กับคลิปนั้น แต่สุดท้ายแล้วยังไงเนี่ยผลลัพธ์ก็ตกที่ Blackpink เต็ม 100%เลยนะครับ เพราะว่ายอดวิวนั้นเนี่ยก็จะขึ้นทั้ง 2 คลิปวิดีโออยู่ดี ว้าว เป็นอะไรที่ Amazing มาก ๆ เลยนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ แวะมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของยอดวิว How You Like That นะครับที่มีโปสเตอร์ใหม่ออกมาให้แฟนๆนั้นได้เก็บสะสมกันสำหรับ Dance Performance Video How You Like That จาก Blackpink นะครับในตอนนี้นะครับมีแต่ข่าวดีของ Blackpink นั้นออกมารัวๆเลย ไม่ว่าจะเป็น comeback อัลบั้มใหม่นะครับที่ทั้งปล่อยรูปภาพปล่อยคลิปวิดีโอรัวๆออกมาในตอนนี้นะครับแล้วก็เทรนด์ทวิตเตอร์เนี่ยติดเทรนด์ทวิตเตอร์กันยาวๆเลยไม่ว่าจะเป็นอะไรเกี่ยวกับ Blackpink และก็ยังมีคลิป Dance Performance นะครับสำหรับ How You Like That ที่สามารถทำยอดวิวเนี่ยทะลุ 1.2 billion view ใน YouTube ไปได้แล้ว และก็ยังมีสถิติอีกรัวๆเลยนะครับที่ Blackpink นั้นเดินหน้าทำในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นการทำลายสถิติเองก็ตาม หรือว่าจะเป็นการสร้างสถิติใหม่ขึ้นมาเองก็ตามนะครับ Blink เนี่ยน่าจะหน้าบานกันไปแล้วนะครับ เพราะว่ามีแต่เรื่องราวให้ยิ้มจนแก้มไม่หุบภูมิใจในตัว Blackpink กันมากๆแน่นอน คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วอย่าลืมติดตามรอคอย4ทุ่มคืนนี้กันด้วยนะครับ และกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ OMK KPOP ของเราด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับ 안녕.